ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ DiSaurDecks รีวิว มาชวนรีวิวไพ่ เราเปลี่ยน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เราเปลี่ยนอารมณ์กันมารีวิวไพ่ยิปซีแบบไทยๆกันดีกว่า อันนี้ เป็นไพ่ยิปซีไทยสำรับแรกของโลกโดยอาจารย์คฑาชินบัญชรนะคะ ก็ราคาก็จะประมาณ 999 บาทเลขสวย อันนี้เราได้มาจาก Shopee อ่ะทุกคน ก็เนี่ย ในกล่องก็จะมีไพ่ยิปซีไทย1สำรับ 78 ใบ คู่มือแล้วก็ผ้าสักหลาดรอง ก็แกะกันเลย แน่นอนว่าซื้อมาแล้วก็ดองไว้เช่นเคย ได้เวลาแกะกันแล้ว นี่คิดว่าถ้าทลายกองดองที่แบบซื้อมาแล้วยังไม่แกะ น่าจะมีไพ่ไว้เล่น Pick a Deck ใหม่ๆอีก หลายเด็กเลยอะ เดี๋ยวช่วงนี้จะทยอย แกะกองดองมารีวิว นี่นะคะ ก็จะเป็นกล่องยาวๆแบบนี้แหละ แล้วก็เปิด เป็นแบบฝาเปิดแบบ แม่เหล็กอะ่ะ ก็ดูขลังมากอะ่ะ อันนี้ก็จะเป็น คู่มือ เปิดยังไงดีวะ คู่มือแล้วก็ผ้านะคะ จริงๆเราไม่ค่อยมีเลยนะไพ่ที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะที่เป็นแบบไทยๆเลยอะแต่ชุดนี้เราชอบแล้วก็ตัดสินใจหาซื้อมา เพราะว่าเราชอบในลายเส้นแบบลายไทยเลยอะ ซึ่งเรารู้สึกว่าแบบเก๋ดี จริงๆคือแบบ พวกลายไทยอะไรอย่างเงี้ย คือชอบอยู่แล้วอะพวกลายกนก พวกลายอะไรอย่างเงี้ย เราเป็นพวกชอบอะไรเก่าๆ โบราณโบราณ เอาไม่ออกอ่ะเธอ ยังไงดี ยังไงดี แกะไม่ออก โอเค อ่ะ คู่มือเอาไว้ก่อน นี่นะคะ กล่อง ก็จะเป็นกล่องกระดาษธรรมดาเนี่ยแหละ อันนี้น่าจะยังหาซื้อง่ายอยู่นะ เพราะว่าจริงๆแล้วพวกไพ่ไทยแบบเนี้ย ถ้าแบบบางชุดคือหาซื้อยากราคาพุ่งสูงไปไกล ข้าพเจ้าก็ยอมแพ้อะ ไม่ค่อยตาม นี่ค่ะ หลังไพ่ก็จะเป็นแบบเป็นลายกระหนก เขาเรียกลายกระหนกใช่ไหม เป็นสีขาวเรียบๆเลย สวยดีนะ แล้วก็มาดูกัน ที่ไพ่ใบแรก ตัวหน้าไพ่ ก็คือขอบไพ่ก็จะเป็นแบบสีขาวธรรมดาทุกคน สีขาว อันนี้ก็สีขาวอะไรเงี้ย ไพ่ใบแรกเป็น The Fool นะคะ ก็จะเป็นพระรามเดินดง พระรามเดินดงนี่ก็คือพระราม ตอนที่พระรามออกจากวังอะ เราไปเดินป่าน่ะ จะมีก็ในรูปก็จะมีพระลักษมณ์พระราม แล้วก็นางสีดา ตัวนี้ใบไพ่ใบที่สองก็จะเป็น The Magician ซึ่งก็คือพี่เพกนะคะ พี่เพกก็จะเป็นแบบคนที่เก่งเรื่องโหราศาสตร์อะ ก็จะดูฤกษ์ดูยามอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องรามเกียรติ์อะ อันนี้เป็น High Priestess ค่ะ เราไม่รู้ว่าคนนี้คือใครอ่ะ เราจะรู้แค่แบบตัวเด่นๆ ไม่ใช่ตัวเด่นๆ ตัวที่เรารู้จัก <laughs> ก็จะรู้จักแค่ตัวที่รู้จักนะสิเนาะ ก็จะเป็น High Priestess อันนี้เป็นจักรพรรดินี ซึ่งก็คือ The Empress นะคะ ไพ่ใบที่3อันนี้ก็จะเป็น The Emperor ก็คือไพ่พระราม งั้นแปลว่าคนนี้ก็น่าจะเป็นนางสีดาป่ะนะ หรือเปล่า ไหนดูซิ เทียบดูกับรูปพระรามเดินดง คนเดียวกันไหมอ่ะ ไม่รู้จำไม่ได้ อันนี้ก็จะเป็น The Hierophant ก็จะเป็นพระอินทร์ค่ะ พระอินทร์ก็จะเป็นกายสีเขียว ไพ่ก็จะติดๆกันหน่อยนะ อันนี้เป็น The Lovers ก็จะเป็นพิธีสยุมพร ออกเสียงถูกไหมอ่ะ เขาน่าจะอ่านแบบนี้ถูกไหม ตัวนี้ The Chariot ก็คือรถศึกค่ะ อันนี้เป็น The Strength ก็คือพาลีได้ชัย ก็จะเป็นตอนที่พาลีกับทรพีปะ ใช่ไหม ควายทรพีอ่ะ อันนี้เป็นพระฤาษีชนก ซึ่งก็คือ The Hermit นะคะ เป็นคนนั้นหรือเปล่าอ่ะ คนที่ เป็นพ่อของนางมณโฑ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ตัวนี้เป็น The Wheel of Fortune ก็คือวงล้อแห่งโชคนะคะ Justice ก็คือความยุติธรรม The Hangman ก็คือนางสวาหะ นางสวาหะเป็นใคร นางสวาหะเป็นแม่ของหนุมานนะคะ ที่ พระพาย เอาสามอย่างเนี่ยมาซัด เข้าไปในปาก แล้วก็ นางก็ตั้งครรภ์ แล้วก็ รอ จนเป็นหนุมานออกมาเนี่ยแหละ ตัวนี้เป็นเดทค่ะ เดทก็จะเป็นตอนที่ พระนารายณ์สังหารนนทก อันนี้เป็น Temperance ค่ะ Temperance ก็คือ เป็นตอนที่พิเภกเลือกข้าง Temperance มันคือการแบบ ของไพ่ใบนี้น่าจะเป็นเหมือนกัน เลือกอะเนาะ การสมดุล คือเลือกว่าจะเข้าข้างทศกัณฐ์หรือจะเข้าข้างพระรามดี ตอนที่พิเภกเลือกข้าง ส่วน The Devil ก็จะเป็นทศกัณฐ์นั่นเอง The Tower ก็จะเป็นตอนที่หนุมานเผากรุงลงกาค่ะ อันนี้ The Star The Star จะพูดถึงเหล่าเสนาวานร ก็คือเป็นเหล่าแบบ พวกวานรของ ในกองทัพของพระรามอ่ะ คือกองทัพเขาก็จะเป็นลิงใช่ไหมล่ะ ก็จะมีแบบหลายๆสีหลายๆตัวอะไรเงี้ย แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน The Moon ก็คือพระจันทร์นี่เอง นี่ นะคะ The Sun จะเป็นบุตรพระอาทิตย์ค่ะ อันนี้เป็น Judgment ค่ะ ก็คือสามประสูติ สามประสูติคือใครบ้างเอ่ย สามประสูติพูดถึงใครบ้างนะ อันนี้คือถ้าสมมุติว่าเรารู้เรื่อง เราเคยอ่านเรื่องอันนี้มาน่ะ เรื่องรามเกียรติ์มา เราน่าจะแบบสามารถตีความได้ลึกซึ้งมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็น พระราม พระพจน์ พระลักษณ์ พระสัตตรุด เขาก็จะมีความหมายให้นะ ว่าแบบว่าเหมือนถ้าใครจับได้ไพ่ใบนี้ ส่วนใหญ่ก็จะมีข่าวดี อะไรอย่างเงี้ย เรื่องแบบเรื่องลูก เรื่องอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ในความหมายในของ คู่มือของไพ่ชุดนี้นะ ก็จะพูดถึงแบบ สิ่งที่เฝ้ารอคอยก็จะบรรลุผล ตามเป้าหมายอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะมีการตีความที่แบบ ไม่เชิงเหมือนกับใน Rider Waite แบบเป๊ะๆอะคือเขาก็จะมีการตีความในแบบที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของชุดนี้ ซึ่งก็น่าสนใจดี ซึ่งเราคิดว่าแบบ ถ้าอยากใช้ชุดนี้ทำนายเก่งๆอะน่าจะต้องไปอ่านความหมายในคู่มือเพิ่มเติมอะ ซึ่งจริงๆเราก็สามารถอ่านตามหน้าไพ่ได้ด้วยแหละ อันนี้เป็น The World ค่ะ The World ก็พูดถึงสวงสวรรค์อะ อันนี้เป็น Suit of Wands แล้วนะคะ ก็จะเป็น King of Wands ก่อนเลย ก็จะเป็นพระนารายณ์ ตัวนี้ Queen of Wands คือพระลักษมี Princess of Wands ก็คือนางสีดาลุยไฟ อันนี้ Prince of Wands ก็คือพระรามตามหานางสีดานะคะ เอาเราลืมคว่ำ อันนี้เป็น One of Wands ก็คือ Ace of Wands นั่นแหละ ก็จะเป็นบัญชาแห่งพระอิศวร ตัวนี้ Two of Wands จะเป็นตอนสุครีพกับพาลีค่ะ ตัวนี้เป็น Three of Wands ก็จะเป็นสามทหารเอกของพระรามอ่ะ จะมีใครบ้างเอ่ย อันนี้เป็น Four of Wands ค่ะ จะเป็นตอนที่หนุมานครองเมืองแล้ว หลังจากแบบจบสงครามใช่ไหม อันนี้เป็น Five of Wands ค่ะ เป็นล้มพิธีลับของโมคศักดิ์ Six of Wands จะเป็นตอนที่หนุมานปราบมายาลาภค่ะ จริงๆเราพวกนี้เหมือนเราเรียนในวิชาภาษาไทยมาตั้งแต่ ประถมไหม แต่ว่าเนื่องด้วยที่ว่าพอเวลาเรียนอ่ะเขาตัดมาทีละตอนทีละตอนแล้วมันไม่ต่อเนื่องกันอ่ะ มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเราเองก็จำได้ไม่ประติดประต่ออ่ะ อันนี้เป็น Seven of Wands นะคะ ก็จะเป็นตอนที่พระรามออกศึก อันนี้เป็น Eight of Wands ค่ะ ก็จะเป็นหนุมานถวายคันศร Nine of Wands ก็จะเป็นตอนที่พระนารายณ์ท้านนทก เหมือน อันนี้เป็นตอนท้าที่แบบ ท้าที่บอกว่าจะไปเกิดหรือเปล่า ให้แบบไปเกิดเป็นแบบ มี 20 หน้า 10 กรอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ พระนารายณ์เนี่ยจะมาเกิดเป็นคนธรรมดาที่มีแค่สองแขนสองขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เลยมาเป็นเรื่องรามเกียรติ์อ่ะ ตัวนี้เป็น Ten of Wands ค่ะ ก็จะเป็นตอนที่ทศกัณฐ์เจรจากับพาลี เขานั่งบนหางเหรอ ตัวนี้เป็น King of Swords นะคะ ก็จะเป็นไพ่สวน Queen of Wands ก็จะเป็นพระแม่กาลีอะค่ะ พระแม่กาลีนี่คือเป็นอีกปางหนึ่งของพระแม่อุมา ตัวนี้เป็น Princess of Swords ก็จะเป็นพระนารายณ์แปลงกายค่ะ เป็นตอนที่พระนารายณ์แปลงกาย มาเป็นนาง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นางอัปสรหรืออะไรสักอย่าง ที่เป็นนางฟ้า แล้วก็มา เหมือนมาชวนนนทกคุยปะ ใช่ไหม แบบตอนนั้นใช่ไหม เป็นตอนที่เริ่มเรื่องของอันนี้เลยอะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อันนี้เป็น Prince of Swords ก็จะเป็นขันธกุมารนะคะ เดี๋ยวแต่เราคิดว่าในนี้เขาน่าจะบอกไว้นะ ว่าใช่ตอนไหนเอ่ย Sword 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 จริงด้วย เป็นตอนที่พระนารายณ์แปลงร่างเป็นนางอัปสรไปไล่ลำยั่วยวนเพื่อปราบยักษ์นนทุก อันนี้เป็น One of Swords ก็คือไพ่หนึ่งดาบค่ะ เป็นตอนที่พระรามแผลงศร อันนี้ Two of Swords พาลีเจรจา Three of Swords เป็นพาลีชิงนางมณโฑ ก็คือเขาแย่งนางมณโฑไปจากทศกัณฐ์อ่ะ ตัวนี้ก็เป็น Four of Swords ค่ะ เป็นตอนที่พระลักษณ์ต้องหอก ต้องหอกนี่ก็คือแบบถูกหอกอะ ถูกหอกแทงอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเขาภาษาไทยโบราณหน่อยเขาก็จะแบบใช้คำว่าต้อง ต้องที่แปลว่าโดนอะ อันนี้ เป็น Five of Swords ค่ะ เป็นสุครีพถอนต้นลัง ต้นลังคืออะไรอะ ต้นลังคืออะไรเอ่ย เนี่ยเห็นไหม เรา ภาษาไทยก็ ไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้น โดนหลอกให้ถอนต้นลังยักษ์จนหมดแรง แล้วพอหมดแรงก็เลย พอกลับมารบก็เลยโดน กุมภกัน จับตัวพากลับกรุงลงกา อันนี้เป็น Six of Swords ค่ะ เป็นตอนที่พระรามออกศึก ก็จะเป็นการมี movement อะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้เป็น Seven of Swords ค่ะ ก็จะพูดถึงการแบบภาพลวงตาอะไรอย่างเงี้ย Eight of Swords เป็นการ จองจำพิเภก Nine of Swords คือวิตกนางสีดา ซึ่งก็คือเป็นนางสีดากำลังวิตกอ่ะ Ten of Swords เป็นตอนที่นนทกสิ้นฤทธิ์ค่ะ ก็คือนนทกแบบถูกปราบแล้วอะ ตัวนี้ King of Coin ค่ะ เป็นพระตรีมูรติ Queen of Coin เป็นพระลักษมี Princess of Coin เป็นพระแม่โพสพค่ะ คนที่ดูแลเรื่องแบบ ต้นข้าวอะใช่ไหม ที่แบบเวลาเรากินข้าวตอนเด็กๆ เราก็จะแบบให้ขอบคุณพระแม่โพสพ ที่ทำให้แบบเราเป็น ความเชื่อที่แบบว่า ช่วยดูแลข้าวอะไรเงี้ย ให้เรามีข้าวกิน ตัวนี้เป็น Prince of Coin ก็จะเป็นพระพิฆเนศนะคะ อันนี้เป็น One of Coins ค่ะ ก็จะเป็น 1 เหรียญ เป็นตอนที่พระรามคืนสู่ราชสมบัติ Two of Coins เป็นพิเภกถูกเนรเทศ ไพ่ค่อนข้างติดกันอ่ะ อันนี้ Three of Coins เป็นตอนที่พระรามได้ศรค่ะ Four of Coins พระลักษณ์ถือศร Five of Coins ลงทัณฑ์หนุมาน Six of Coins พระ เอ้ย หนุมานพอดรัก พอดรักกับนางอะไรนะ คนนี้ ที่มีลูกเป็นมัจฉานุใช่ไหม ที่ จำชื่อเขาไม่ได้ จำชื่อคนนี้ไม่ได้ แต่ว่า ลูกอะเป็นตัวเป็นลิง แล้วก็มีหางเหมือนปลา ตัวนี้เป็น Seven of Coins ค่ะ เป็นตอนที่วานรถมทะเล Eight of Coins เป็นหนุมานแผงฤทธิ์ Nine of Coins ก็จะเป็นนางสีดาค่ะ Ten of Coins เป็นตอนที่พระรามครองราชย์ King of Cups เป็นท้าวมาลีวราชค่ะ Queen of Cups เป็นพระสุรัสวดี Princess of Cups เป็นนางมณโฑค่ะ Prince of Cups เป็นพระลบ พระลบนี่คือลูกใช่ไหม ลูกของพระรามปะ อันนี้เป็น One of Cups ค่ะ เป็นนางสีดาดำเนินไพร ตัวนี้เป็น Two of Cups เป็นตอนที่พาลีพบกับนางมณโฑ ตอนที่ไปแย่งมา จากทศกัณฐ์น่ะ อันนี้เป็นทศกัณฐ์เกี้ยวนางสีดานะคะ เป็น Three of Cups ตัวนี้ Four of Cups เป็นตอนที่พระรามรำพัน Five of Cups ทศกัณฐ์แพ้ความ Six of Cups เป็นตอนที่ค่อมกุดจียุยง เขาเป็นใครอ่ะ ค่อมกุดจีเป็นใครหรอ Six of Cups Six of Cups อ๋อ อันนี้เขาตีความเป็นไพ่หกถ้วยถึงความสุขความสมหวังความรักเก่า แล้วก็พูดถึงความแค้นได้ด้วยนะ ตอนที่แบบ ให้กำจัดพระรามอ่ะ แล้วก็ที่เป็นเรื่องราวที่ทำให้ พระรามต้องออกบวชเป็นฤาษีอ่ะ ที่ต้องออกจากเมืองอ่ะ ตัวนี้เป็น Seven of Cups ค่ะ ก็จะพูดถึงนางอัปสร นางอัปสรก็คือนางฟ้านางสวรรค์ที่อยู่บนสวรรค์อ่ะ Ace of Cups เป็นตอนที่นางสีดาสิ้นชีพ นางสีดาตายตอนไหนอ่ะ อ๋อ ก็คือเป็นตอนที่พระรามยกทัพมาถึงกรุงลงกาแล้ว ทศกัณฐ์ก็สั่งให้นางเบญจกายเนี่ย ปลอมตัวแปลงกายเป็นนางสีดา แล้วก็แกล้งเป็นตายลอยน้ำไปอะไรเงี้ย ตัวนี้เป็น Nine of Cups ค่ะ ก็จะพูดถึงการฝ่าพงไพร แล้วก็ Ten of Cups ไพ่ใบสุดท้ายเป็นการครองราชสมบัตินะคะ โอเค เรามาลองใช้ทำนายกันดูไหม ขอดูหน่อยว่าไพ่ชุดนี้ มีอะไรอยากจะบอกถึงคนที่เข้ามาดูหรือว่าคนที่สนใจอยากซื้อไพ่ชุดนี้บ้างไหมคะ ว่าแบบเขาเป็นไพ่แบบไหนอะไรอย่างเงี้ย คือเขาจะช่วยให้คุณแบบสามารถ ดีลกับความ ตอนที่คุณ สับสนหาทางออกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ตอนที่คุณรู้สึกเจ็บปวด ตอนที่คุณรู้สึกว่าหาทางออกไม่ได้ ไม่รู้ว่าจะต้องเลือกทางไหนดีอะไรอย่างเงี้ย เขาจะช่วยให้คุณรู้จักการที่ เติมเต็มตัวเองได้ด้วยตัวเอง คืออาจจะเคยเจ็บปวดจากคนอื่นมา แล้วก็เลือกไม่ได้ว่าแบบ เราควรจะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย ไพ่ชุดเนี้ยเขาจะช่วยให้คุณรู้จักหันกลับมารักตัวเอง หันกลับมาเติมเต็มความรู้สึกตัวเองได้ด้วยตัวเอง จนสุดท้ายแล้วคุณจะสามารถมีความสุขได้อย่างเต็มที่ คือถ้าคนเราแบบรักตัวเองแล้ว เราก็จะรู้ว่าการมอบความรักให้คนอื่นเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือเป็นไพ่ที่เวลาอ่านต้องชะงักและตั้งสตินิดนึง เพราะเราอาจจะไม่ค่อยชินเองเนี่ยแหละ ก็ราคาก็ไม่แพงอะ ที่เราได้มาก็ไม่ได้ได้ราคาเต็มนะ ก็คือเป็นราคาที่ใน Shopee ก็จะแบบ 800 กว่าบาทมั้ง 888 มั้ง ถ้าจำไม่ผิด ก็สับก็โอเคอะ ค่อนข้างดี คือถ้าใครแบบอยากได้ไพ่ ที่ไทยๆไว้ ใช้ไว้เก็บอะ เราว่าชุดนี้ก็เป็นอีกชุดหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกัน โอเค วันนี้ไปแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากๆที่เข้ามาดูกันค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย